วันนี้นะคะทางร้านมารีวิวสินค้าตัวใหม่นะคะ ตัวสว่านโรตารี่ไร้สายนะคะ ของยี่ห้อ Onsen นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ brushless ด้วยนะคะ ในกล่องนะคะจะมีถ่านนะคะ ขนาด 108V นะคะ ให้ 2 ก้อนนะคะ พร้อมที่ชาร์จนะคะถ่านนะคะเป็นถ่านแบบก้อนใหญ่นะคะ สว่านโรตารี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ เป็นแบบ2-26นะคะ ปรับได้ 3 ระบบนะคะ นี่นะคะ ในกล่องนะคะเราจะมีหัวแปลงสว่านให้นะคะ1ตัวนะคะ ไว้ใส่กับดอกสว่านนะ แล้วก็ดอกสว่านเราก็แถมไปให้ด้วยนะคะ เจาะเหล็กนะคะ13ดอกนะ แล้วก็ดอกสกัดแบนกับดอกสกัดแหลมนะคะ อย่างละดอกนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้ากันให้ดูนะคะ ต่อจากนี้นะคะ เรามาดูวิธีการใช้งานของสว่านโรตารี่ตัวนี้กันนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ3ระบบนะคะ เหมือนตัวไฟฟ้าเลยนะคะ แรงเทียบเท่ากันได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สามารถปรับซ้ายปรับขวาได้นะคะ นี่นะ ปรับซ้ายปรับขวานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีไฟบอกสถานะด้วยนะคะ ไฟบอกสถานะของแบตนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเจาะเหล็กดูให้ดูนะคะ เราจะเอาหัวสว่านโรตารี่นะคะ มาใส่เลยนะคะ ถ้าเราเอาหัวสว่านนะคะโรตารี่นะคะ ใส่เข้าไปใส่ง่ายๆเลยนะคะ แค่ดันกดเข้าไปนะ เองก็พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจาะเหล็กเจาะไม้ให้ดูก่อนนะคะ เจาะเหล็กนะ ต่อด้วยระบบนี้นะคะ เป็นระบบเจาะปูนนะคะ ก็คือเจาะปูนโรตารี่ทั่วไปเลย ไม่มีอะไรเลยอ่ะข้ามไป อันนี้จะเป็นสกัดนะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบสกัดให้ดูนะคะ ว่ามีพลังแค่ไหนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาสกัดกันให้ดูนะคะ นี่นะ จะเป็นตับตรงนี้นะคะ เริ่มเลย สบายสบายนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ